น่ากินเงียบ
เรือดำน้ำ
กินเงียบใช่ไหม <laughs> ไอ้ลอยนี่แจ๋ว โอ้ยได้น้ำได้เนื้อหน่อย ลุ้นต่อครับลุ้นต่อโอ้ย โห นี่มาแล้วครับสายโหด
เก๋าจัมโบ้ครับ
นี่ อืมแจ๋ว นี่ครับ อือเก๋าครับ มันอยู่ชายร่องไง เนี่ยทิ้งสมอตกอย่างนี้เลยกลางคืนนะ ทิ้งหน้าดินอย่างเงี้ย สวัสดีครับผมสวัสดี กับเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กับทีมงานจากไหนครับอยุธยา
ยาเซอร์วิส
อยุธยานะครับมากันห้าท่านนะครับ
ทีมงาน
อืม
โชกุนฟูจิบางปะอินครับ
อ่านะครับเดี๋ยวรอมาติดตามผลงาน
มาแล้วหนึ่งตัว
ดูว่าเราจะได้ปลาอะไรกลับบ้านนะครับเป็นตอนนี้เราอยู่น้ำเท่าไหร่ <laughs> สี่สิบห้าสิบ <laughs> กิ๊บกิ๊บเนาะ
เมตรครับ
เออจิ๊บจิ๊บไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ อ่าไม่เท่าไหร่ครับอ่า ห้าสิบเองเออ ไซส์ <laughs> ดูไซส์เดี๋ยวมาดูไซส์ปลากันจะสมน้ำลึกไหมนะครับเดี๋ยวรอติดตามดูนะครับ สายโหดด้วยวันนี้โอ้ย นี่มาแล้วครับสายโหด
เก๋าจัมโบ้ครับ
นี่ อืมแจ๋ว แจ๋วครับ
สุดยอดครับ
อุ้ยก็ตัวใหญ่อะเนี่ย เนาะ
ได้ครับหา
วันนี้ตึงเลยอ่ะ เมื่อเมื่อเมื่อกี้ลงน้ำลึกไป ห้าสิบสองเอง อ่าขยับขึ้นมาสี่สิบครับนะ โดนเลย
นอนเลย
อ่ามาลุ้นกันต่อครับหืมตัว
เมื่อกี้กำลังกลาง
อย่างนั้นน่ะ บรรยากาศ อืม ชมหน้าทีมงานครับจากอยุธยาครับนี่ครับแก๊งใหญ่อยู่ข้างหลังนี่
เฮียบอกว่าถ่ายสาวสิบโลก็ไม่มาถ่าย
นะ
โอ้โห มาตัวใหญ่ไม่มาถ่าย
<laughs> เอ้เดี๋ยวเสียภาพพจน์ไงเดี๋ยวเงี้ยจะเสียไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> เออ โอ้ยนี่ มาต้องมาอย่างนี้นี่ลอยมาเลยเนี่ยปาทิโต อือหือแคปชั่นนะครับ
เก๋าลูกเก๋า
แคปชั่นหน่อยยกหน่อยครับยก
ลูกเก๋า
หน่อยโชว์หน่อย
เออ
ลูกเก๋า
นี่ครับเอาลูกมันก่อน โอ้ยกินสองขอเลยกลัวหลุด
สายโหดสาวไม่ประยะมันยัง
เก๋าไก่หักอ่ะ
โอ้ยข้างหลัง <laughs> ข้างหน้าอีกแล้วครับเอาไปดูข้างหน้ากันครับ อ่า
เราไม่รู้นะครับว่าเป็นปลาอะไรน่าจะเป็น
อ่าครับ อ่านะครับ
ปลายักษ์
พอพอได้ที่แล้วเอาแล้วกันนะครับเนี่ย ทีมงานจากอยุธยานะครับมากันห้าท่านครับวันนี้ครับนะมาลุ้นกันโอ้โห ยกโอ้ยตัวนี้โอ้ย โอ้ยเอาเอา
สุดยอด
โอ้โห
เอ็นยังไม่หมดสักที
ยกครับยกปาดมานี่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 ก่อน เออขอแคปชั่นหน่อยแคปชั่นหน่อยอือหือยกปลาขึ้นครับยกปลาขึ้น เออโชว์ข้างๆหน่อยป้าดีโทษ โอเคครับ
ลายสวยมาก
พอๆกันมั้งกับตัวเมื่อกี้น่ะใช่ปะ
น่าจะน่าจะใช่ครับ
ปา
โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่า
ดฮะ
ตัวนี้ใหญ่กว่า
อันนี้ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
ปา
เดี๋ยวตัวนี้จะใหญ่กว่าตัวนั้นนี่
ดทีโท
ผม
เดี๋ยวตัวนี้จะใหญ่กว่าตัวนั้นนี่
เออฮะจะเกะทับอีกเหรอเอ้ย
ขาด
เอ้ยหลอดไฟผม <laughs> เออหลอดไฟผม
โดนหัวลอกหมา
เออเดี๋ยวคันมันจะหักไฟไม่เป็นไร เออให้จบเกมก่อนเดี๋ยวคันหักก่อน โอ้โห
เออใหญ่กว่าจริงๆว่าใหญ่
โอ้โหใหญ่ป่ะ
อาจจะไม่ใหญ่มากป๋าแต่
โอ้ใหญ่ป่ะ
ใหญ่ประมาณ
ว่าก็สุด
ฮะ ฮะ ไหนครับ โอ้ยหนุ่งหนานครับมาแล้วครับไอ้เก๋า ไม่ถ้าถ้าส่วนมากผมจะจับอย่างเงี้ย จับมันแล้วแต่นะผมจับอย่างเงี้ยผมเคยพลาด
อืม
อืม โอเคครับเอาที่ถนัดครับนะลีลาการจับไม่เหมือนกัน
เก๋า
แต่ผมไม่กล้าจับแบบนั้นนะผมโดน นะครับ มาแล้วครับเริ่มแล้วครับ ฝั่งนี้ไม่ถนัดฝ่าละอ้อมเสามาฝั่งนี้
นี่มันกว่าพี่
ไอไอถ้าเป็นนักมวยพิงเชือกตีนะเนี่ย
เชือกตีครับ
<laughs>
หลังสู้ฟ้า
เป็นนักมวยพิงเชือกต่อยอย่างเดียวเนี่ย มาแล้วโบ๊ะเอ้ย
พอได้พอได้พอได้พี่พอได้ได้อยู่
เออเออได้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 โอเคครับ <laughs> ยืนไม่อยู่อาศัยพิงเชือกต่อยอย่างเดียว <laughs> เหรอ
ไม่ใช่ปลามันเป็นอะไรไม่รู้ไม่ใช่ฝาโอ้
ปลาเก๋า ฮะ ปลาเก๋าเปล่า
ไม่มีดิ้นเลยผมว่าเป็นเอ็น
ปลาปลาแล้วนะ ปลา
ปลามันน็อก
นู่นน่ะปลาเก๋า
โอ้
น่ากินเงียบ
เรือดำน้ำ
กินเงียบใช่ไหม <laughs> ไอ้ลอยนี่แจ๋ว โอ้ได้น้ำได้เนื้อหน่อย ลุ้นต่อครับลุ้นต่อโอ้ย
จะเก๋า
อืม
เดี๋ยวอ่ะ
อืม
เดี๋ยวมันขายทางนู้น
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
เดี๋ยวก่อน โอ้โห
โอ้มันติดตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยว
อันนี้ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก๋าเล่นแล้ว เก๋าเล่นกูแล้วไอ้เหี้ย นี่มาตั้งนานก็ดีแล้ว
อืมฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เขา เขาเนี่ย
เนี่ยชอบ action คันเนี่ยมันลงแต่ปลายไง
ได้อะ
เนี่ยมันลงแต่ปลายจริงๆนะ
เป็ดอันนั้นเป็ดญี่ปุ่นครับ
เออเนี่ย action คันนี้แจ๋วเลยอ้าวใครขโมยปลาผมไปแล้ว
มาแล้วครับ
โอ้ยโอ้ยตัวนี้ใหญ่เว้ย มาอีกแล้ว มีลูกด้วยเหรอ
ไม่มีครับโอ้ยทำไมเป็นลูกตามด้วย
โอ้ย นี่เฮ้ย
โอเคครับ
โอ้
แจ๋ว อ่ะเดี๋ยวผมช่วย
เล็กไปหน่อย action เอาเอาน้ำน้ำ เดี๋ยวเอาใหม่ อยู่ข้างหน้าไม่ค่อยเมาเหมือนข้างหลัง
เอาครับกินต่อเนื่องครับไม้นี้ครับ
ท่าทางจะเข้ากันแล้วกัน
เออต่อเนื่องครับปลาเก๋า อ้าว ยกใหม่มีสูตรด้วยอ่ะเกี่ยวหัวเกี่ยวหางใช่ไหม
ใช่ครับ กินกลางตลอดตัว
<laughs> สายโหด นะครับทีมงานอยุธยาครับไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนครับสายโหด <laughs> หวดอย่างเดียวอ่ะปลาไม่ได้หายใจอ่ะ ไม่ไม่ได้ดิ้นเลยปลา
ไม่ต้องให้ดิ้นครับ
โอ้น้ำสามสิบแปดปลาไม่ได้ดิ้นเลยหวดอย่างเดียวมาอีกแล้วครับ
ไหน
เก๋า
มาแล้วครับ
เอ้ ยลอย อื
วันนี้วันนี้สายเก๋าฮะ
ม ไอ้โดยโอ้ย
ไฟเก๋าเป็นไงครับ
นะครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวผมช่วยนะ
อืม
เก๋าล้วนๆครับ
อือหือ หมายปลาเก๋าครับเนาะ อือหือ
ข้างหลังเป็นยังไงครับเงียบกริบ
โอ้โห เก๋าครับ อืม
โอ้โห
ดูครับ
ได้นะ
อือหือ เก๋าครับเก๋า อือหือ นี่ครับ
ไม่ได้
อือหือ
ตกข้างหน้าเลย
เก๋าครับ
ปากของกูเลยนี่
เกี่ยวปลาเกี่ยวปลาเข้ามาใช่ไหม ใช่ป่ะ
ของแท้ต้องแบบนี้ใช่ไหมเฮียยกไหวไหมไม่จะโอ้ย เอาเอาไหนของเฮียนู่น
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
ไอ้เฮียยกหน่อยแคปชั่นหน่อยแคปชั่นหน่อย
โอ้
ยกยกขึ้นมาเป็นแผงไงให้ เอฟซีทางบ้านเราดูหน่อย
ฝีมืออยุธยาครับฝีมือคนอยุธยาครับ
โอ้โหทีมงานอยุธยาครับ
ทุกตัวมากันทุกตัว
โอ้
เหมารวมวันนี้เหมารวม
อุ้ยเอาปลาเก๋ามาก่อนอุ้ยเอาปลาเก๋าเข้ามาก่อนอืมไม่วางไว้นอกเรืออันตราย
ข้างหน้าว่าไงข้างหน้าว่าไง
โอ้ย โอ้ยเป็นต่อเขาแล้วไม่มีใครทำได้แล้ว ก็ข้างหน้าเขามัดได้เบ็ดคนละตาสองตาเอง โอ้ โอ้โห
มาแล้วครับพี่น้อง
มาฆ่าเลยอ่ะ
เก๋าล้วน
รายงานครับ
ลายพอยลายพอย หี
รายงานครับ
อืม เอา อืม ตะกร้าก่อนคนละเส้นกัน นี่หนักตื้อปลาเก๋าอีกเปล่าอ่ะ นึกว่ามันพันกัน
ในสิ่งที่ก็แรกรู้ว่า
เก๋าเปล่า ปลาเก๋าอีกแล้วมั้งน่ะน้ำตาลมาแล้วน่ะน่ะ
แล้วนั่นนานั่นนา
ปลาเก๋าอีกแล้วน่ะน่ะ โอ้ตัวใหญ่ด้วย
นั่นนา
ตัวใหญ่เว้ย
เฮ้ย ตัวใหญ่ด้วยเฮ้
โอ้รีวิว
ย
ยังไงครับ
อย่าว่ากันนะครับเพราะว่ามันไปไหนไม่ได้มันได้มุมเดียว <laughs> ยกขึ้นอีกหน่อยครับยกขึ้นอีกยกปลาขึ้นอีกมันได้มุมเดียวเนาะนี่แจ๋ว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 
เยี่ยมครับ
เจ็บเยี่ยม
เยี่ยมแจ๋วแจ๋ว
อันนี้เปิดหน้าเปิดตาหน่อยเป็นเช้า
จะให้โชว์ความหล่อหน่อย
ผลงานนิดนึง
ติดตามตัวเองมาตั้งแต่เช้าเลย
อืม อืม โอ้โห
หายโหยกันใช่ไหมป๋า
สายโหดเลย ทีมงานนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ
สายโหด
ทีมงานอยุธยาโอ้ย ไม่รู้เอาเรี่ยวแรงมาจากไหนไม่รู้นะปลาเก๋าไม่ได้ดิ้นอีกแล้วเนี่ยผมว่านะ เก๋าไหมนะ
น่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ
ไอ้
ก็ยังดี
ปลาตะเพียนปลาตะเพียน ตะเพียนตะเพียน ไม่ได้หายใจหายคอเลยโอ้โหสุดยอด เอาไปครับเกมมันๆเนาะ ปลาแกงปลาแกง งานปลาครับ
ต้องเก็บใส่ปลาดีวะล่ะ
ครับ
อะไร
ปลาเก๋า
ไหนอ่ะ โทรศัพท์โทรศัพท์
ชาร์จอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นทีเดียว เก๋า เก๋าตุ๊กแก สาก เก๋า ได้เยอะอยู่ปลาเก๋าอ่ะ เอายกไปก่อน ใส่ไม่หมดหรอกสองตะกร้านี่ปลาเก๋าล้วนๆเลย
ว่า
มาดูผลงานเราหน่อย
เดี๋ยวอ่ะ
ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกหน่อยครับ มา อืม มา
อ้าวลืมผมด้วย
เออ
ถ่ายรูปก่อน
อ่าถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อน
เออ นะครับ ทีมงานอยุธยาครับ เฮียหำออก
กดไลค์ด้วย
<laughs> นิดหน่อยก็เอาแหละหนึ่งสองโอเคครับผมนี่ ปลาเก๋านะครับผลงาน ตัวใหญ่ๆ จากทีมงานอยุธยาครับ
โอเคโอเค
โอ้โหหลายเกลือนเลย
งานอยุธยาเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูลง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 เฟซลงเฟซลงยูทูบ
ดูครับ
เดี๋ยวใส่ก็ลง
โอ้โห ปลาเหลืองครับ แวะมาแป๊บเดียวเองอ่ะ
ไม่มีการเยอะไม่เดี๋ยวใส่ก่อน
นี่ครับหัวหน้าทีม
ลิ้นห้อยดีกว่า
มาฆ่าโดยเฉพาะเลย
เพราะที่อื่นเขาจะเยอะช้าไงที่
โอ้โหแต่ละคนดูครับ
โอกาสน่าจะเดินที่นั่นกันนี่
โอเคโอเคโอเค
อันนี้มาบอกใช่ไหมมาลองเชิงใช่ไหม
นี่ลองให้ลองเชิง
โอ้โห
ซอฟ
นี่ครับผู้อำนวยการคนนี้เลยติดต่องาน
โอ้โห
เป็นไงครับเมื่อเช้าเป็นไงอาจารย์
ผมเมื่อเช้านี่ผมไม่ไหวเลยเมาอยู่
เออนอนน้อยนอนน้อยนอนน้อย เป็นไงเงี้ยนั่นแหละ
ก็โอ้โหก็ไม่ได้นอนมาทั้งคืน
เออ อ่าไม่นอนทั้งคืนนั่งมัดเบ็ด
นั่งกินเหล้า
อ๋อนึกว่านั่งมัดเบ็ด <laughs> นี่ครับผลงานจากทีมงานอยุธยาครับ
สะใจมากครับ
โอ้โหปลาเหลือง อืมดูปลาเหลืองครับ
เจ็บขาเนี่ยเจ็บ เฮ้ยน้ำแข็งกินไม่ได้ เทน้ำออกนะ แข็งกินไม่ได้
ไอเฮียเขาบอกเขาจะกินอ่ะ แต่น้ำแข็งเอาแบ่งแบ่งกันก่อนใช่ไหมเอา
ใส่รวมทีเดียวเลย
อ๋อ เอาเอา
เดี๋ยว
ใช่ครับเก่าตุ๊กแกครับ
เนี่ยพวกบางที
อันนี้หางดอก
เนี่ย
อืมหางดอกอันนี้ใส่บัว
เอาเฮ้ยช่วยจับไปไปไปก็
อันเนี้ย
อันนี้เป็นปลานิล
ปลาตาย <laughs> แกบอกเอาอีกแล้วเล่นกูอีกแล้ว เออเอายังไงเงี้ยจะเอายังไงผมทำไปนะเอาลูกครับ
พอหรือเนี่ย ไม่พออ่ะ
พอเหรอเงี้ย ล้นนะ
อืม แข็ง
เอาอย่างเงี้ยเหรอ
กระชอกกระชอกหน่อย
แข็งโรยๆไป
ล้นถังงานงอกอีกแล้ว น้ำแข็งจะใส่ไหนเนี่ย
เนี่ยโรยไป ไม่โรยไม่ได้แน่
โอ้ไม่งานงอกอีกแล้ว
นี่ใส่กระติกนี่ไหม
ล้นถังอีกแล้ว
ล้นเลยครับ
เฮียเอาถังมาเล็กอ่ะ
เมษาจะมาใหม่นี่อยู่ได้ไหม
เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยววันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหน้ามาถังใหญ่มาเลย
เอาถังใหญ่มานับตัวใส่ถุงงูหิ้วอีกงานงอกอีกหรือมันเป็นเคสเนี่ย
พาไป
<laughs> เป็นเคสนะมั้งผมว่า
โลโล
เออเอาเอาถังเล็กมาแล้วโอ้รอดเต็มถังเลย โอ้
มันจะขับแล้ว
โอ้ปิดได้ไหมไหนเนี่ยน่ะไอ้ตรงนี่มันนูนนะ
ทำไงไปเฉย
ไม่ได้ยกเต็มนี้
ฮะ
เหรอ
พอแล้วเต้ย
อ๋อ
พอแล้วทำนั้นไม่ได้แล้ว
ไหนด้วยเขาก็แบ่งกันไปคนละหน่อย
มันเต็มแล้วอะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ใส่น้ำแข็งในปลาทั้งนั้นเลย ดูครับ
ก็รีบถ่ายให้ดูไง
พอแล้วจะใส่ไหม
ไป
ครับ
ยกขึ้นรถดิ
นะครับเดี๋ยวไป ลุ้นในคลิปเต็มดีกว่าเนาะ
ครับผม
อ่าจากทีมงานจากอยุธยานะครับ นั่นเองครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย